สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ
ไทยพม่าลอยกระทงร่วมกันกลางแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ไหลจากใต้ขึ้นเหนือ เทศบาลนครแม่สอดจัดประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภาเทศบาลเทศบาลนครแม่สอดครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภาเทศบาลเทศบาลนครแม่สอดครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ที่ห้องประชุมโกเมนชั้นสามเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานการประชุม คณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาเทศบาล เทศบาลนครแม่สอด ครั้งที่ ยี่สิบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร นายบรรเจิดลาวัลย์รัตนากุล นายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรีเลขานุการนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการกองงาน ผู้อำนวยการสถานศึกษา เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียง มีวาระการประชุมประกอบด้วยเรื่อง ที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ เกี่ยวกับการประชุมคณะอนุกรรมาธิการ การปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ที่ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดในฐานะคณะอนุกรรมาธิการได้เข้าร่วมประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ที่ห้องประชุม สองศูนย์สี่ ชั้น สอง อาคารรัฐสภา และเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ห้องประชุม สองร้อยสิบสาม ถึง สองร้อยสิบสี่ ชั้นสอง อาคารรัฐสภาเช่นกัน จากนั้นเป็นเรื่องการเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานมหกรรม เทศกาลอาหารชนเผ่าพื้นถิ่นและเมียนมา จังหวัดตาก ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บริเวณสวนสาธารณะ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และการนำประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมวันคนพิการ ณ วิทยาลัยการอาชีพแม่สอด จากนั้นเป็นการรับรองการประชุมครั้งที่ผ่านมา และการติดตามงานที่มอบหมายของแต่ละกองฝ่าย
ไทยพม่าลอยกระทงร่วมกันกลางแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ไหลจากใต้ขึ้นเหนือค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา เป็นวันเพ็ญเดือน สิบสอง ที่บริเวณพรมแดนริมแม่น้ำเมย ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เทศบาลตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด ได้จัดงานเทศกาลลอยกระทงมิตรภาพสองแผ่นดิน ไทยเมียนมา โดยคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย มีการประกวดนางนพมาศไทยและเมียนมา สร้างความครึกครื้นกับนักท่องเที่ยวและชาวเมียนมาที่มาเชียร์นับหมื่นคน มีนายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และนายอูหลวยกัวอู ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดี ร่วมเปิดงาน พร้อมหัวหน้าส่วนราชการของทั้งสองประเทศ และประชาชนทั้งสองฝั่งมาร่วมงานนับหมื่นคน จากนั้นนายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และนายอูหลวยกัวอู ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดี ประเทศเมียนมาเดินทางไปร่วมลอยกระทงกลางแม่น้ำเมย แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลจากใต้ขึ้นเหนือสายเดียว ที่มีแห่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้น ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ใช้แบ่งเขตแดนไทยเมียนมาด้วยความชื่นมื่นทั้งสองฝ่าย ท่ามกลางประชาชนทั้งไทยและเมียนมาที่มาร่วมงานอย่างมืดฟ้ามัวดิน จากนั้นเป็นการจุดพลุแสดงแสงสีเสียงอย่างตื่นตาตื่นใจ เป็นอันเสร็จพิธีลอยกระทง มิตรภาพสองแผ่นดินร่วมกันเป็นปีที่สองในประวัติศาสตร์
กองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด จัดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ที่อุทยานการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมทีปังกรรัศมีโชติ ดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์ นายกเทศมนตรี มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานเปิดงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด และนายพิรมทองคุ้ม ผู้อำนวยการกองการศึกษาเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองงาน ผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด คณะครูและนักเรียน โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมงานลอยกระทงในครั้งนี้ด้วย โดยการจัดงานลอยกระทงของเทศบาลนครแม่สอดในครั้งนี้ มีกิจกรรมมากมาย ทั้งการจัดการประกวดกระทงประดิษฐ์ของนักเรียน โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด มีการประดิษฐ์กระทงใหญ่ของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลทั้งห้าโรงเรียน และมีการแสดงของนักเรียน โรงเรียนในสังกัดเทศบาลทั้งห้าโรงเรียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป ผลการแข่งขันประกวดทำกระทง โดยแบ่งเป็นสามประเภท คือ ประเภทสวยงามอันดับหนึ่งได้แก่ โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว อันดับสองได้แก่ โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส อันดับสามได้แก่ โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน อันดับสี่ได้แก่ โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี ประเภทความคิดสร้างสรรค์อันดับหนึ่งได้แก่ โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน อันดับสองได้แก่ โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว อันดับสามได้แก่ โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส และอันดับสี่ได้แก่ โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี และประเภทประดิษฐ์จากใบตอง อันดับหนึ่งได้แก่ โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว อันดับสองได้แก่ โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี อันดับสามได้แก่ โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส และอันดับสี่ได้แก่ โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน
ผู้สูงอายุชุมชนสักทอง จัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพ ประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ
กลุ่มงานสุขภาพชุมชนคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับผู้สูงอายุชุมชนสักทอง จัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนพฤศจิกายน ที่ทำการชมรมผู้สูงอายุชุมชนสักทอง เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยมีนางอัมพรปันเถิน ประธานชุมชนสักทอง พร้อมนางวราพันธ์มุ่งการ หัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนสักทองนำผู้สูงอายุในชุมชน ตรวจสุขภาพ วัดความดัน ทำทะเบียนประวัติการตรวจสุขภาพ ก่อนที่จะมีการประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน พร้อมนำกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ ประธานชุมชนสักทอง นำผู้สูงอายุไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ กิจกรรมร่วมขับร้องเพลงถวายพระพร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราช จากนั้นเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด ตรวจสุขภาพผู้สูงอายุ พร้อมเภสัชกรหญิง วติมา วันวัฒนเมธา แนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพให้กับผู้สูงอายุ การชี้แจงข่าวสาร การจัดประชุมคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด ในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่วัดมณีไพรสน การจัดกิจกรรมงานสังสรรค์วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้กับผู้สูงอายุชุมชนสักทอง ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
โรงเรียนสรรพวิทยาคมนำขบวนแห่ต้นผ้าป่าสามัคคี รอบเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดค่ะ
คณะครูและนักเรียนโรงเรียนสรรพวิทยาคมตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่หกได้แบ่งสายขบวนต้นผ้าป่าแห่ไปโดยรอบเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดเพื่อเชิญชวนประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดได้ร่วมทำบุญกันตามจิตศรัทธาโดยแบ่งสายการเดินขบวนแห่ต้นผ้าป่าสามัคคีออกเป็นสามสายด้วยกันสายแรกเป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าถึงปีที่หก แห่ต้นผ้าป่าสามัคคีไปรอบเขตตลาดเทศบาลนครแม่สอดส่วนสายที่สองเป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและสี่แห่ต้นผ้าป่าสามัคคีไปยังบริเวณตลาดสดเทศบาลบ้านเหนือและสายที่สามเป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สองแห่ต้นผ้าป่าสามัคคีไปยังบริเวณตลาดสดพาเจริญการจัดทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีของทางโรงเรียนสรรพวิทยาคมเพื่อการศึกษาสมทบทุนในการสร้างอาคารหอประชุมห้องสมุดหนึ่งร้อยปีศักดิ์ศรีสรรพวิทยาคมซึ่งทางโรงเรียนมีปัญหาพื้นที่ของห้องสมุดคับแคบเนื่องจากทางโรงเรียนสรรพวิทยาคมเป็นสถานศึกษาระดับมัธยมขนาดใหญ่จึงไม่เพียงพอต่อการให้บริการแก่นักเรียนจึงมีการกำหนดการทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้นในวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปณ โรงเรียนสรรพวิทยาคมจึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาสมทบทุนสร้างอาคารหอประชุมห้องสมุดหนึ่งร้อยปีศักดิ์ศรีสรรพวิทยาคมในครั้งนี้ตามวันและเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน
โรงพยาบาลแม่สอด อบรมเชิงเทคนิคเรื่องพอนเซติเทคนิคในการดูแลเด็กที่มีเท้าบิดผิดรูปค่ะ
ที่ห้องพลอยชมพูชั้นสองอาคารผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลแม่สอด ทางโรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับองค์การ Handicap International เอช ไอ ซึ่งเป็นองค์การพัฒนาเอกชนที่ไม่แสวงผลกำไรจากประเทศฝรั่งเศส จัดให้มีการอบรมการให้ความรู้ทางการแพทย์ในเชิงเทคนิคเรื่องพอนเซติเทคนิคในการดูแลเด็กที่มีเท้าปุกหรือเท้าบิดผิดรูป ปัจจุบัน อุบัติการของโรคเท้าปุกในทารกแรกเกิดของทั่วโลก พบประมาณ หนึ่งต่อ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งต่อ หนึ่งพันห้าร้อย คน โรคเท้าปุก คับฟุต ตามพจนานุกรมฉบับ ราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หมายถึง เท้าที่พิการมีรูปดังกำปั้น ซึ่งในทางการแพทย์เท้าปุกหมายถึง เป็นความผิดรูปของเท้าแต่กำเนิด ชนิดหนึ่ง อาจเกิดกับเท้าข้างเดียวหรือทั้งสองข้างก็ได้ เกิดขึ้นในเด็กที่ไม่มีความผิดปกติอื่นๆ ต้องการการรักษาเร็ว เท่าที่จะเป็นไปได้และอย่างถูกต้อง มิฉะนั้นเด็กจะมีความพิการอย่างมาก ทำให้ต้องเดินด้วยหลังเท้าหรือปลายเท้า ปวดเท้าใส่รองเท้าไม่ได้ และไม่สามารถประกอบอาชีพได้เหมือนอย่างคนอื่นๆ นางสาวมาลีหงิมรักษา ผู้จัดการโครงการสมรรถนะฟื้นฟูผู้พิการ องค์การ Handicap International กล่าวว่า ปัจจุบันการรักษาโรคเท้าปุกแบบพอนเซติทั่วโลก ต่างให้การยอมรับว่าเป็นวิธีรักษาที่มีประสิทธิภาพสูงสุด และมีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด และในโอกาสนี้ทางองค์การ Handicap International ซึ่งเป็นองค์การพัฒนาเอกชนที่ไม่แสวงผลกำไรจากประเทศฝรั่งเศส ดำเนินงานเกี่ยวกับการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการ เล็งเห็นความสำคัญ จึงได้ดำเนินการจัดอบรมในครั้งนี้ขึ้น โดยผู้เข้ารับการอบรมประกอบไปด้วย บุคลากรทางการแพทย์ นักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัดจากโรงพยาบาลต่างๆ องค์การมันติเซอร์อินเตอร์เนชั่นแนล องค์การ Handicap International แม่ตาวคลินิก นายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดกล่าวว่า ผู้ป่วยโรคเท้าปุกหรือคับฟุต เป็นโรคของความผิดรูปทางกระดูก และข้อทางเท้าที่พบบ่อยที่สุดในทารกแรกเกิด โดยมีโอกาสเกิดประมาณ หนึ่งในพัน ในปัจจุบันถึงแม้ว่าจะมีความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางการแพทย์ก็ตาม แต่ยังไม่สามารถบอกสาเหตุที่แท้จริงของโรคเท้าปุก และยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดว่าอาจเกิดจากพันธุกรรม ซึ่งความพิการที่เกิดขึ้นจะทำให้ส่งผลต่อการพัฒนา การใช้ชีวิตประจำวัน การอยู่ในสังคมของเด็ก การดูแลของครอบครัวที่มากขึ้น ส่งผลต่อรายได้และสูญเสียเศรษฐกิจตามมา บุคลากรสาธารณสุขทุกระดับ นับเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการรักษา ส่งเสริมและฟื้นฟู เพื่อให้เด็กที่ป่วยเป็นโรคเท้าปุก กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
องค์การบริหารส่วนตำบลแม่กุ จัดงานประเพณีลอยกระทง แม่กุ ลอยกระทง Festival of Light สองพันสิบห้า ค่ะ
ณ วัดแดนอาณาเขตบ้านแม่กุหลวงหมู่ที่หนึ่งตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งมีอาณาเขตติดริมแม่น้ำเมยและประเทศเมียนมา ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายชัยวุฒิบรรณวัฒน์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีเปิดงานโดยมีว่าที่ร้อยเอกอเนกพรหมมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กุและประธานคณะทำงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษระดับตำบลแม่กุเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กุกำนันผู้ใหญ่บ้านจากตำบลแม่กุและฝั่งประเทศเมียนมาพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนจากทั้งสองฝั่งมาร่วมเที่ยวชมงานกันอย่างสนุกสนานทั้งนี้เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยที่สืบทอดกันมาแต่โบราณเพื่อการอนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามให้คงอยู่สืบไปเพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านตำบลได้ร่วมกิจกรรมก่อให้เกิดความรักความสามัคคีปลูกสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนได้รู้คุณค่าและประโยชน์ของน้ำในการใช้ดำรงชีวิตและร่วมกันดูแลรักษาแหล่งน้ำเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายและตามประเพณีโบราณเพื่อเป็นการแสดงความเคารพบูชาและขอขมาแด่พระแม่คงคา เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้รักษาน้ำในการจัดงานครั้งนี้ได้มีกิจกรรมต่างๆมากมายเช่นขบวนแห่กระทงการปล่อยกระทงสายไหลประทีปพันดวงการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งประกวดนางนพมาศและการแสดงบนเวทีอีกมากมาย
เกิดอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์ถูกรถกระบะ พุ่งชนได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย บนถนนสายแม่สอดถึงอุ้มผางค่ะ
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพบพระและหน่วยกู้ชีพพายัพได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ที่นำกำลังไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ บนถนนสายแม่สอดถึงอุ้มผางหลักกิโลเมตรที่สามสิบสามหมู่เก้าบ้านห้วยนกแลตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากพบผู้ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่กลางถนนทราบชื่อว่านายโกโทนอายุ ยี่สิบหก ปีสภาพตามร่างกายมีบาดแผลทั่วตัวที่เท้าของนายโกโทนมีบาดแผลฉีกขาดบริเวณนิ้วหัวแม่เท้าเกือบขาดหน้าหวาดเสียวกับบรรดาผู้คนที่พบเห็นหน่วยกู้ชีพพายัพจึงทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำตัวนายโกโทนส่งโรงพยาบาลพบพระ เพื่อให้แพทย์ทำการต่อนิ้วเท้าให้กับผู้ป่วยให้กลับไปอยู่ในสภาพเดิมจากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า นายโกธนได้ขับรถจักรยานยนต์จากอำเภอพบพระมุ่งหน้าไปอำเภอแม่สอดเพื่อไปเที่ยวงานลอยกระทงจากนั้นก็มีรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีขาวไม่ทราบหมายเลขทะเบียนขับมาด้วยความเร็วสูงพุ่งเข้าชนท้ายรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้าเวฟสีดำแดงหมายเลขทะเบียนขอไข่กอไก่ลอลิงห้าศูนย์หนึ่งลำปางของนายโกธนจนล้มคว่ำแล้วหลบหนีไปทำให้นายโกธนได้รับบาดเจ็บที่เท้าเป็นแผลฉกรรจ์นิ้วเท้าเกือบขาด
หลายหน่วยงานต่างจัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
หลายหน่วยงานและสถานที่ต่างๆในพื้นที่อำเภอแม่สอดต่างจัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่ว่าจะเป็นทางวัดมณีไพรสนวัดชุมพลคีรีเทศบาลนครแม่สอดเทศบาลตำบลท่าสายลวดอีกทั้งผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆก็มีการนำกระทงใบตองกระทงขนมปังกระทงกรวยไอศครีมและกระทงเปลือกข้าวโพดมาวางจำหน่ายเพื่อให้ผู้ที่สนใจและอนุรักษ์งานประเพณีลอยกระทงได้ร่วมกิจกรรมลอยกระทงในคืนของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งตรงกับวันลอยกระทง ต่างมีผู้คนที่สนใจ ในการอนุรักษ์วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดั้งเดิมที่สืบทอดติดต่อกันมาชั่วลูกชั่วหลาน วันลอยกระทงเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทยตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ตามปฏิทินจันทรคติไทยตามปฏิทินจันทรคติล้านนามักจะตกอยู่ในราวเดือนพฤศจิกายนตามปฏิทินสุริยคติประเพณีนี้กำหนดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคาบางหลักฐานเชื่อว่าเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทที่ริมฝั่งแม่น้ำนำทามหานาทีและบางหลักฐานก็ว่าเป็นการบูชาพระอุปคุตอรหันต์หรือพระมหาสาวกสำหรับประเทศไทยประเพณีลอยกระทงได้กำหนดจัดในทุกพื้นที่ทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่ติดกับแม่น้ำลำคลองหรือแหล่งน้ำต่างๆซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจแตกต่างกันไป ในวันลอยกระทงผู้คนจะพากันทำกระทงจากวัสดุอุปกรณ์ต่างๆตกแต่งเป็นรูปคล้ายดอกบัวบานปักธูปเทียนและนิยมตัดเล็บเส้นผมหรือใส่เหรียญกระสาบลงไปในกระทงแล้วนำไปลอยในสายน้ำในพื้นที่ติดทะเลก็นิยมลอยกระทงริมฝั่งทะเลเชื่อว่าเป็นการลอยเคราะห์ไปนอกจากนี้ยังเชื่อว่าการลอยกระทงเป็นการบูชาและขอขมาพระแม่คงคาด้วย
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดดิฉันนางสาววรภาพลุตันขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ